โครงการเพิ่มประสิทธิภาพบุคลากรด้านกฎหมายกรุงเทพมหานคร ในการดำเนินคดีปกครองในรูปแบบ e-learning สำนักงานกฎหมายและคดีสำนักปลัดกรุงเทพมหานคร 1. นวัตกรรมที่พัฒนาคืออะไร คือการให้ความรู้ผ่านสื่อการเรียนรู้ในรูปแบบ e-learning ทั้งหมด 4 หัวข้อ 2. ผลสำเร็จตามตัวชี้วัดที่กำหนดไว้ในโครงการจำนวน 3 ตัวชี้วัด ตัวชี้วัดที่ 1 นวัตกรรมที่พัฒนาคือการให้ความรู้ผ่านสื่อการเรียนรู้ในรูปแบบ e-learning ผลการดำเนินงานคือมีการจัดทำสื่อการเรียนรู้ในรูปแบบอินโฟกราฟิกแบบภาพเคลื่อนไหวและมีเสียงบรรยายทั้งหมด 4 หัวข้อ โดยนำขึ้นเป็นบทเรียนในรูปแบบ e-learning ผ่านโปรแกรม Google Classroom ตัวชี้วัดที่ 2 คือร้อยละความพึงพอใจของผู้เข้าใช้นวัตกรรม มีจำนวนไม่น้อยกว่าร้อยละ 80 ของผู้เข้าใช้นวัตกรรม ผลการดำเนินงานคือผู้เข้ารับการเรียนรู้ทั้งหมดมีความพึงพอใจในการเข้ารับการเรียนรู้เฉลี่ยคิดเป็นร้อยละ 95.40 ตัวชี้วัดที่ 3 ประโยชน์ของนวัตกรรมได้แก่ มีจำนวนผู้เข้ารับการเรียนรู้ในรูปแบบ e-learning ผ่านแบบทดสอบหลังเรียน post test ไม่น้อยกว่าร้อยละ 80 ผลการดำเนินงาน ผู้เข้ารับการเรียนรู้ทั้งหมด 181 คน มีผลการประเมินแบบทดสอบหลังเรียน post test ผ่านเกณฑ์การประเมินร้อยละ 91.13 ของผู้เข้ารับการเรียนรู้ทั้งหมด 3. มีการนำนวัตกรรมไปใช้ประโยชน์อย่างไร และเกิดผลอย่างไร สำนักงานกฎหมายและคดีได้จัดทำนวัตกรรมดังกล่าวขึ้น เพื่อให้ข้าราชการกรุงเทพมหานคร บุคลากรกรุงเทพมหานคร และประชาชนเข้ารับการเรียนรู้ในรูปแบบออนไลน์ ซึ่งผู้เข้ารับการเรียนรู้สามารถเข้าเรียนได้ทั้งในโทรศัพท์มือถือ คอมพิวเตอร์ หรือแท็บเล็ตได้ทุกที่ทุกเวลา ผู้เข้าเรียนสามารถกลับเข้ามาเรียนเพิ่มเติม เพื่อทบทวนความรู้ได้ การจัดทำนวัตกรรมดังกล่าว ย่อมทำให้ข้าราชการและบุคลากรของกรุงเทพมหานคร สามารถเข้าถึงการเรียนรู้ได้โดยง่าย และทำให้ผู้เข้ารับการเรียนรู้สามารถนำนวัตกรรมดังกล่าวไปต่อยอดการให้ความรู้ในเรื่องต่างๆ ได้ต่อไป 4. ปัญหาอุปสรรคในการดำเนินการ การจัดทำอินโฟกราฟิกแบบภาพเคลื่อนไหวต้องใช้เวลาค่อนข้างมาก เนื่องจากต้องใช้กราฟิกมาประกอบเป็นภาพเคลื่อนไหวตามบทบรรยาย ซึ่งมีจำนวนมากและต้องใช้ความละเอียดในการดำเนินการ ประกอบกับการใช้โปรแกรม Google Classroom จำเป็นต้องใช้บัญชีผู้ใช้ของ Google จึงต้องมีการเข้าสู่ระบบก่อนใช้งาน 5. โอกาสที่จะนำนวัตกรรมมาขยายผล หรือต่อยอดในปีต่อๆไป การให้ความรู้ผ่านสื่อการเรียนรู้ในรูปแบบ e-learning การดำเนินการที่เปิดโอกาสให้ผู้ที่มีความสนใจ ไม่ใช่เฉพาะแต่ตำแหน่งนิติกร สามารถเข้าถึงและเข้าใจได้โดยง่าย ไม่ซับซ้อนและไม่เป็นภาษาทางกฎหมายมากเกินไปทำให้การเรียนรู้มีความน่าสนใจ ผู้เข้ารับการเรียนรู้สามารถกลับมาทบทวนได้โดยง่าย จึงเป็นนวัตกรรมสำหรับการให้ความรู้อีกรูปแบบหนึ่ง ที่สามารถดำเนินการต่อยอดในปีต่อๆไปได้